ผู้อำนวยการการท่าเรือ
เรียนท่านนายกสมาคมภริยาทหารเรือ ท่านอดีตนายกสมาคมภริยาทหารเรือ
ประจำแผนกการท่าการท่าเรือสัตหีบ
ท่าน
ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกร งานน้อมเกล้าถวายตู้คอนเทนเนอร์ของสมาคมภริยาทหารเรือ ให้กับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย กระผมขออนุญาตแจ้งลำดับงานดังนี้ครับขั้นแรก ผมจะกล่าวถึงประวัติของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากให้ทราบถึงความเป็นมาคร่าวๆลำดับต่อไปผมจะขออนุญาต กล่าวถึงพิธีการมอบตู้คอนเทนเนอร์ของสมาคมภริยาทหารเรือให้กับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก และ ผู้อำนวยการการท่าเรือจะรับมอบตู้คอนเทนเนอร์เพื่อนำไปสนับสนุนในภารกิจของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพาต่อไปอันดับต่อไปผมขออนุญาตบรรยายโดยย่อเพื่อความเข้าใจงานของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยที่เกี่ยวข้องมาถึงตู้คอนเทนเนอร์ อันนี้นะครับ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาเป็นองค์นายก เริ่มแรก มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากก่อสร้างขึ้นเมื่อ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตและพระเจ้าหลานเธอที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ สามสิบสี่ แปดสิบสอง และ แปดสิบหก ฝั่งธนบุรี ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมบ้านที่อยู่อาศัย โดยได้จัดทำถุงพระราชทาน ในชื่อของโครงการอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก เดิมเป็นแค่โครงการครับที่พระที่นั่งอัมพรสถานที่กรุงเทพ พลอากาศเอกอนุพันธ์สนิทวงศ์ณ อยุธยาเป็นรองประธานมูลนิธิก็ได้ กราบทูลท่านว่า มีสถานที่เหมาะสมคือที่ โรงเก็บเครื่องบินฝูงบินสองศูนย์หนึ่งกองการบินทหารเรือเนี่ยเหมาะสม ให้ทรงทราบ พระองค์ท่านจึงขอความอนุเคราะห์ต่อกองทัพเรือขอใช้กองการบินทหารเรือเป็นสถานที่จัดบรรจุถุงตั้งแต่นั้นมาครับ โดยกองเรือยุทธพระราชทานและอำนวยความสะดวกในการขนส่งถึงกองบินทหารเรือ ดูแลเป็นอย่างดี ซึ่ง คณะของส่วนของคณะสมาคมภริยาทหารเรือส่วนภูมิภาคเนี่ย ก็ได้ร่วมเดินทางไปถวายงาน ร่วมกับผู้แทนพระองค์ของมูลนิธิในพิธีการมอบถุงพระราชทานให้ราษฎรที่ประสบ อุทกภัยในพื้นที่อย่างไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากถึงแม้ว่ามันจะเป็นระยะทางที่ไกลและทุรกันดารเพราะว่าสภาพจากน้ำท่วมนะครับท่านก็ได้ไปถือได้ว่าการทำการบรรจุถุงทำได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งการลำเลียงถุงซึ่งเดิมเนี่ยเราใช้รถยนต์บรรทุกทางทหารในการลำเลียงไป ซึ่งมีความสิ้นเปลืองค่าโสหุ้ยแล้วก็บรรทุกไปได้น้อยแล้วก็ช้าไม่ทันเวลา ต่อมาเราก็ได้ ใช้ขนถุงโดยรถตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับ ซึ่ง บรรทุกไปได้เป็นจำนวนมากถึง สามสิบ ตันต่อคันนะครับ สองพันห้าร้อย ชุดต่อคันรถหัวลากหนึ่งนะครับ โดยทีมงานและ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆของการท่าเรือสัตหีบช่วยกันทำให้งานเป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็ว ขบวนลำเลียงถุงพระราชทานของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพา ที่ลำเลียงโดยพาหนะของกองทัพเรือเราเนี่ยนะครับ เดินทางไปตามท้องถนนหลวง จะพบปะกับประชาชนที่ ที่ได้เอากล้องโทรศัพท์มือถือได้มาถ่ายภาพแล้วก็โบกไม้โบกมือทักทายแสดงความชื่นชมยินดีต่อพวกเรา ตลอดทางบางครั้ง บริเวณ เมื่อเราไปถึงที่หมาย ภาพความชื่นชมจากประชาชนในพื้นที่ประสบภัย และเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่รอการต้อนรับและก็รอความช่วยเหลือจากเรา เขาก็จะมา ปรากฏขึ้นแล้วก็จะมายินดีกับเราอย่างมากรวมทั้งการมาช่วยเหลือเราทุกอย่างเรื่องการขนของลงจากตู้คอนเทนเนอร์ไปเข้าสถานที่ประกอบพิธีจนกระทั่งถึงพิธีมอบเสร็จครับ และในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญท่านนายกสมาคมภริยาทหารเรือพร้อมคณะได้กรุณาทำพิธีมอบตู้คอนเทนเนอร์ให้กับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โดยคุณสมถวิลผู้ช่วยเลขาธิการและคุณพระเจ้ากรมสมเด็จพระเจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศกรรมการและผู้ช่วยเหรัญญิกของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากผู้แทนของมูลนิธิเป็นผู้รับมอบครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
แจ้งเลยอยู่บนเวทีเลย เดินเลย
และขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการการท่าเรือสัตหีบรับมอบตู้คอนเทนเนอร์จากผู้แทนมูลนิธิครับ
มอบต่อเลย
ว่าต่อ
เพราะว่า
เอาไปใช้งาน
หนักหนัก มานะคะ ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ เชิญถ่ายรูปก่อนเลยค่ะถ่ายรูป ที่ที่มี
เอ่อแต่ถือว่าการมอบเป็น ในเรื่องของการทำกิจกรรมใน ที่ว่าความเรือ ครับผมครับ
อ่ะเอาเร็วเร็ว อ่ะอ่ะ ย่อย่อเอามา
ท่านช่วยบอกวัตถุประสงค์การมอบตู้คอนเทนเนอร์ในครั้งนี้ครับ
คือจริงๆแล้วทางกองทัพเรือเราก็ มีส่วนจะสนับสนุนของโครงการของมูลนิธิเพื่อน เพื่อนพึ่งพาของของทูลกระหม่อมท่านว่า เรา เราช่วยแพ็คของตอนแรกก็ยังโครงการนี้ก็ยังไม่ก็ยังไม่มีเพราะว่าเวลาขนย้ายขน ขนย้ายสิ่งของไปบริจาคเนี่ย จะลำบากทางเราก็เลย เอ่อ เอ่อนำรถ คอนเทนเนอร์ ทำเป็นของกองทัพเรือเพื่อที่จะบรรจุ ของที่จะไปบริจาคให้ผู้ที่ประสบภัยตามต่างจังหวัด ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ไปช่วย ผู้ประสบภัยตามโครงการของท่าน
สำหรับตู้คอนเทนเนอร์ทั้งสองตู้นี้เราได้มาอย่างไรครับ
ก็เป็นการร่วมมือระหว่างกองเรือยุทธการแล้วก็สมาคม ค่ะจัดทำเพื่อที่จะทูลเกล้าถวายท่านไปทำเอ่อ งานเพื่อสังคม นะคะเราจะได้แบบ ช่วยช่วยกัน เพื่อเพื่อประโยชน์ของสังคมนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ